การสร้างการรอบรู้ทางด้านสุขภาพนะครับตรงนี้จะทำให้ได้ดีนี่นะครับนะมันจะต้องมาตั้งแต่เบื้องบนในการส่งเสริมในการให้ความสำคัญให้ความรู้ให้ตระหนักรู้ให้มีความเข้าใจและนำไปปฏิบัติ สำหรับในเรื่องของการดูแลบุคลากรของเรานี่นะครับนะเราจะทำยังไงให้คนเราเนี่ยนะครับอยู่ได้อย่างมีความสุขในการทำงานเราก็จะต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้เขามีขวัญและกำลังใจมีรายได้พอสมควร และก็มีความสุขในการทำงานเพื่อที่จะรับนโยบายนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่ กลุ่มเป้าหมายคือผู้รับบริการของเรานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เราให้ความสำคัญมากนะครับในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายก้าวท้าใจในทุกซีซั่นหรือในเรื่องของโครงการคนไทยไร้พุงนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องของในโรงพยาบาลของเรานี่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะ ส่งเสริม บุคลากรในทำงานของเราให้มีพฤติกรรมสุขภาพ ที่เหมาะสมนะครับ
ก็ในส่วนของศูนย์สุขภาพดีวัยทำงานตรงนี้นะคะ เราก็จะมีงานตรวจสุขภาพนะคะ อันดับแรกในช่วงเช้าซักประวัติคัดกรองความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็วัดรอบเอววัดส่วนสูงเพื่อได้ค่า BMI ตรวจสัญญาณชีพ หลังจากนั้นนะคะเราก็เจาะเลือดนะคะ พอเจาะเลือดเสร็จก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราไปเอ็กซเรย์จากนั้นนะคะเราก็จะตรวจในส่วนของ body composition ก็คือองค์ประกอบของร่างกาย ซึ่งเป็นไฮไลท์ในส่วนของโปรแกรมทั้ง 3 โปรแกรมนะคะ จากนั้นเราก็จะนะคะคัดกรองจากปัจจัยเสี่ยงจากการทำงานนะคะ ซึ่งเราจะมาวางแผนกับแพทย์ที่จบอาชีวะอนามัยเลยนะคะตัวอย่างเช่นนะคะ คนขับรถต้องตรวจ ตา แล้วก็ในส่วนของการได้ยิน ตรวจระบบหายใจก็คือสมรรถภาพปอด ตรวจสมรรถภาพทางกาย ทดสอบความอ่อนตัว ทดสอบความอดทนและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ ความแข็งแรงของหลอดเลือด ระบบไหลเวียนนะคะ แล้วก็ของระบบทางเดินหายใจ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็มีการประเมินพฤติกรรมสุขภาพเกี่ยวกับการรับประทานอาหารนะคะ การออกกำลังกาย เมื่อทดสอบสมรรถภาพเสร็จนะคะ เราก็ ให้เข้ามาสู่ระบบการแปลผล เราจะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเป็นโรค เมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ของเราที่มี BMI เกิน หรือมีภาวะอ้วน เราจะมีโปรแกรมเฉพาะ 3 โปรแกรมนะคะ โปรแกรมแรกก็คือโปรแกรมในส่วนของ Fit for Life ก็คือโปรแกรมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โปรแกรมที่ 2 ก็คือเป็นโปรแกรมลดไขมันร้ายเพิ่มไขมันดี และก็โปรแกรมที่ 3 ก็คือโปรแกรมลดน้ำหนักเราก็นำข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลพฤติกรรมสุขภาพเข้ามาบูรณาการกันทั้งหมดมา วิเคราะห์แล้วก็จัดโปรแกรมนะคะพอจัดโปรแกรมปั๊บนะคะก็จะมีทีมสหวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวเนื่องนะคะวิชาชีพแรกก็คือนักกำหนดอาหาร แล้วก็อีกอันนึงก็คือนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะซึ่งโปรแกรมแต่ละโปรแกรมพวกเราจะใช้ระยะเวลา 3 เดือน สำหรับผลลัพธ์ของสุขภาวะของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่าศาลานะคะในปีพ.ศ. 2564 นะคะในส่วนของกลุ่มปกติเพิ่มจากปี 2563 แล้วก็จากกลุ่มเสี่ยงเพิ่มมาเป็นกลุ่มปกติเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่เป็นโรคนะคะ จำนวนลดลงจากปี 63 เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ ในส่วนของศูนย์สุขภาพดีวัยทำงานตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนในการส่งเสริมสุขภาพนะคะ
สมัยก่อนตั้งแต่เริ่มทำงานเรียนจบแล้วก็ทำงานเนี่ยตัวเองเนี่ยก็คืออ้วนก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีโครงการเรื่องของตั้งแต่ ลดน้ำหนักเข้ามาตอนนี้ก็คือใช้เวลาล่าสุดเนี่ยคือประมาณปีนิดๆเนี่ยลดไปได้ประมาณ 12 กิโลอะค่ะก็หมอนะคะเชื่อว่าพวกเราองค์กรที่ให้บริการด้านสุขภาพ ถ้าพวกเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี พวกเราก็สามารถให้บริการประชาชนได้ด้วยความสุขทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่าทุกคนก็จะมีความสุขแบบเรา องค์กรเราก็จะมีความสุขไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการจัดสถานที่นะคะ สถานที่เนี่ยเอื้อต่อการทำงานมากนะคะ support สำหรับผู้ปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่นะคะ เพื่อนร่วมงานก็จะมีความสุข เราไปติดต่อตรงไหน ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ
ระบบสุขภาพเราจะยั่งยืนไม่ได้เลย ถ้าบุคลากรของเราเนี่ยไม่มีความพร้อมการที่จะไปจัดการระบบสุขภาพของเรา โรงพยาบาลท่าศาลาเนี่ยมีความพร้อมทั้งในเรื่องของเชิงนโยบายท่านผู้บริหารก็ให้การสนับสนุน มีในเรื่องของความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์ สถานที่ในการที่จะออกแบบในเรื่องของการที่จะจัดบริการในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นต้นแบบเป็นตัวแบบในด้านสุขภาพที่เหมาะสมให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็ต้องชื่นชมโรงพยาบาลท่าศาลาค่ะ
ครับจริงๆถ้าอยากเห็นอะไรนี่ผมก็บอกว่า อยากจะเห็นว่า ในบทบาทของโรงพยาบาลเองสาธารณสุขเองนี่นะเราจะทำอย่างไรให้ชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจ ในแง่ของ Health Literacy ในการที่จะนำไปสู่การปรับพฤติกรรมสุขภาพทำให้โรคต่างๆโดยเฉพาะโรค NCD นะครับหรืออุบัติเหตุนะครับลดน้อยลงไปได้นะครับคนก็จะมี ความเป็นอยู่ที่ ดีขึ้นมีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพ